สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแล้วครับกับ Mitsubishi Pajero Sport ครับ 2.5 Sport ตัว GT ขับ 4 ปี 2011 ครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆ ร้อนๆครับ เป็นรถสวยงามสีขาวมุกสวยใส ยางเต็มๆครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 สุดประหยัด สุดลุยสุดแรงครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิปรีวิวกันเต็มๆครับ รถบ้านเดิมๆแท้ๆหายากสุดๆ ทุกอย่างลงตัวครับ ซื้อแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆครับ กับราคาเปิดมาที่ 349,000 บาท คุณได้ลดราคาล้านกว่าๆครับ ไปขับขี่ใช้กับครอบครัวของคุณ ลงตัวสุดๆ คุ้มค่าสุดๆครับ สวยงามเดิมๆทั้งคัน ไม่มีอีกแล้วครับ จัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ สวยจริงจัดได้ครับ รีบเลยครับ หายากสุดๆครับคันนี้ รับรองไม่ผิดหวังครับ รถจอดอยู่ลาดพร้าวนะครับ เฮียเข้าใจดีครับ คัดแต่รถมือหนึ่งเท่านั้นครับ โอ้โหครับ รถมือเดียวป้ายแดงลำดับนี้นะฮะไม่มีอีกแล้วครับ ไม่ได้ไปติดแก๊สอะไรเพิ่มเติมเครื่องเดิมๆดีเซลสุดประหยัด ไม่ต้องไปเช็คไปหาอะไรอีกแล้วครับ ที่นี่รวมรถดีๆ มาให้กับสมาชิกแน่นอนครับ ดูภายในครับ โอ้โห ถ่ายทุกซอกทุกมุม ให้เห็นถึงความลงตัวน็อตไม่ขยับไม่เบียบอดกันชนหนัก ไม่มีการจมน้ำใดๆทั้งสิ้น สวยลงตัวสุดๆ ใครเร็วใครได้ ใครจองก่อนได้ก่อนครับ นัดหมายกันเลย หรืออยากจะวิดีโอคอลทันทีทันใดได้เลยครับ ดูคลิปเต็มๆ มากกว่านี้ก็ยังได้นะครับผม ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีประวัติอะไรเลยนะครับ และที่สำคัญมีเล่มให้ดูเรียบร้อยเลยครับ พร้อมโอนนะฮะให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับ ยอดเดือนนี้ก็ปล่อยรถกันไปอย่างมากมายกว่า 10 คันเลยครับที่นี่ครับการันตีรถสวยๆ งามๆครับคันนี้สวยครับสปอร์ตสุดๆครับลงตัวสุดๆ หาไม่ได้อีกแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก อยากได้ต้องรีบเท่านั้นเองครับ อยากได้ต้องรีบครับ อย่ารอช้าครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลแล้วตัดสินใจจองด่วนครับ มารับรถรับรองไม่มีการเปลี่ยนใจครับเพราะรถมันงามมันสวยอยู่แล้วนะเพื่อนๆสมาชิกต้องรีบครับ ต้องรีบเท่านั้นครับ ย้ำนะครับไม่ทันแน่นอนครับ ลงออนไลน์ไปนะครับ ทุกคนเห็นทุกคนชอบ เขาจัดกันเร็วจัดกันด่วนครับ อย่าตัดสินใจเยอะครับ เพราะรถแบบนี้มาเร็วไปเร็วครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ดีพูดคุยราคากันได้ครับ ออปชั่นล้นๆสำหรับคันนี้ไม่ผิดหวังครับ ใครสนใจครับย้ำนะครับ รถจอดอยู่ลาดพร้าวนะครับเพื่อนๆ โทรมาก่อนครับ โทรมาเช็คก่อนนะครับ แล้วก็นัดหมายการดูรถหรือว่าอยากจองเลยก็ยินดีครับ 0885845375 นะครับ 0885845375 ครับ รถสวยๆ คันนี้ต้องรีบครับ